โอเคนะน้องเนาะ เดี๋ยวเช็คสถานที่สักครู่นะฮะ ถึงร้านแล้ว
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ อ๋ออยู่ก็คือมีไลน์ส่วนตัวแต่ว่าไม่ได้อยู่ในไลน์อาหารใช่ไหมคะ อ๋อค่ะงั้นเบอร์นี้ลอง add ไลน์ไปได้ไหมคะเผื่อวันไหนที่แม่ทำอะไรคอยเช็คให้เรื่อยๆก็ได้ค่ะว่าวันไหนทำอะไรบ้าง ก็คือเบอร์ที่โทรมาเลยใช่ไหมคะ อ๋อ ได้ได้แป๊บนึงนะคะ
โอเคเนาะเสถียรอยู่นะ
ครับ
226โอเค ผ่านครับผ่าน เรียบร้อยใช่ไหมน้องจุ๊บ
เรียบร้อย
รันเลยครับ โอเคเปิดเครื่องบด สวย เดี๋ยวรอเครื่องร้อนเนาะ
ครับ มาก็ไม่รั่ว
ดูแค่วินาทีครับสมมติว่าจำวินาทีไว้หน่อยสมมติว่า เราเอาน้ำ35 ml เนี่ย
อืม
มันจบที่กี่วิแล้วมันอร่อยสมมติว่า
อืม
มันจบที่30 วิอร่อย35 วิไม่น่าเกลียดนะ
อืม
แต่ถ้ามันไปจบที่40 วิแสดงว่า ละเอียดเกินไปละ
อืม
อะไรอย่างนี้นะครับหรือใส่ปริมาณกรัมเยอะเกินไปหรือเปล่าลองเช็คไล่เช็คดูนะครับก็
ก็คือไม่ต้อง
ควบคุมวินาทีแล้วกันปริมาณน้ำก็ไม่ต้องยุ่งกับมัน ก็ดูจาก ละเอียดหยาบง่ายๆนะครับปรับเล็กปรับน้อยไป นะครับมันก็ง่ายนะถ้าเป็น
ก็คือไม่ต้องปรับปุ่ม
ใช่จ้ะปรับตัวนี้
ปรับอันนี้แทนแต่ว่าจับเวลาด้วยนะ
ใช
ได้ดูเว่ลา
ใช่พวกนี้ก็เวลากดก็มันจะมี timer บอก มันก็จะนับให้เองนะครับ
อืม
ก็ไปจบที่กี่วิอะไรอย่างนี้นะครับหัวหนึ่งหัวสองนับให้เหมือนกันนะครับชงพร้อม
ดูตรงนี้เลยค่ะ
steam ได้ 130 องศา
อืม
นะครับอันนี้จะเป็นอุณหภูมิมาตรฐานนะครับที่ตั้งไว้แล้วนะครับก็มันจะค่อยๆ boost ขึ้น
อืม
นะครับหรืออันเนี้ย
ทำได้ก่อนทำได้ทำได้ค่ะ
ถ่ายคลิปได้นะถ้าจำไม่ได้นะครับแล้วก็ออกนะครับทีนี้ ลงมานะครับตัวเนี้ย มันจะเป็น soft infusion ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้พี่
อืม
ตัวเนี้ยมันจะเปิดก็ต่อเมื่อเราใช้พวกเครื่องกรองน้ำต่อตรงอะไรเงี้ย
อืม
จะช่วยได้มากกว่านะครับอันนี้ก็ผมจะปิดไว้นะครับไม่ต้องเปิดนะ
อืม
ครับ ตัวนี้นะครับ flow rate นะครับ ก็คือตัวที่3นะครับ ก็คือสมมติว่า เราไม่จำเป็นต้องตั้งทุกปุ่มนะพี่สมมติว่าเราตั้งอันนี้เย็น
โอเคครับ โอเคฮะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยลดเวลาลง ชอบจังเลยฉึบฉับฉึบฉับมากเลยอะ โอเคฮะ
นมพอไหมประมาณนี้
เราตั้งไว้ปุ่มหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค
แล้วก็กดได้เลย
ครับ
แล้วก็ปล่อยกินนม
steam ลงได้เลยฮะ
ได้ครับ โอเค
โอ้โหช็อต
เฮ้ยมัน
เช็ดเล็กน้อย แล้วก็เตรียมช็อตได้เลย
โชว์หัวใจโชว์ลายหัวใจสักแก้ว
<laughs> หนูว่าไม่ได้แน่เลยอ่ะ
ได้มั่นใจฮะ
ได้ลองดูครับ
หันมาหากล้องได้เลยครับมาทางนี้มาทางนี้โอเคเอาเลยฮะ
ไปแรงๆ
อุ้ยดันไปแล้ว โอ้โห ไม่ได้ยังไงนี่ได้นะครับ
ได้ใช่ไหม
สวยเลยอะ
มันเบี้ยวอ่ะ
กรรไกรตอนนี้กรรไกรมัน
โอเคทีนี้ ตัวนี้ เก็บไว้ตรงไหนได้บ้าง
ใส่ตู้เย็นมัน
อ๋อได้ครับเดี๋ยวพี่ขอพิเชอร์แป๊บ
เอาไว้ตีก็ได้ อันนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้คือเป็นขั้นตอน
ลงครับลง ใช่อ่ะเนี่ยก๊อป flow rate ก๊อปนะครับ
ก๊อป flow rate เนาะ copy flow rate
ใช่ ครับ จากหัวหนึ่ง ก๊อปหัวสองก็
โอเค
อันนี้
ลงมาใช่ครับ
โอเค
อันนี้หัวสองไป
แล้วก็
หัวสองอัน
หัวหนึ่ง
อ๋อ
นี้ตัวลงตัวลงตัว อีกครับโอเคเข้าไปครับ
อ๋อกดอันนี้
เข้าไปปึ๊บแล้วก็
โอเค
อันนี้ใช่ไหมคะ
กดครับใช่
yes
ให้มันเป็นเย็นนะ
กดขึ้นกดขึ้น
กดขึ้นครับ
นั่นแหละครับ
โอเคแล้วอันนี้
ใช่ปึ๊บแล้วก็ออกครับ
นี่
ครับ back กลับเลยครับ
โอเค
โอเคแล้วก็
แล้วก็ return
return ใช่ครับ
return
ขึ้นไปครับ
ข้างบน
อันนี้
ใช่
ใช่ครับ
ดูจากลูกศรตรงนี้ก็ได้เห็นไหม
ครับ
แล้วก็กด เข้าไปอีกทีหนึง แล้วก็
โอเคแล้วขึ้นไปที่ home
ขึ้นไปที่
home อันนี้
ขึ้นไปครับ
ไหมครับเลื่อนขึ้นใช่ครับ
อีกครับ อีกครับนี่ home แล้วก็ออก
เรียบร้อย มันก็จะบันทึกหัวหนึ่งแล้วก็ไปที่หัวสองเรียบร้อย
ใช่ครับ ประมาณนี้ ครับ
โอเค
กี่โมง บ่ายโมง บ่ายโมง40ออกมา
เอาปะ ชึบฉับชึบฉับมากเลย
ต้องนะ
คล่องคล่องคล่อง โอเค เฮ้ยอันนี้ไหลสวยแล้วนะ
สวย
แต่ก่อนที่เขากินร้อนหรือกินเย็น
เย็นครับ
เย็น
อ้าวเย็นแล้วไม่ใช่ปุ่มสองเหรอ แล้วเย็นมันปุ่มสอง
อ๋อจริงด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับกลุ่มหนึ่งก็ได้โอเค
34 35
โอเค
โอเค
เอาสรุปสัมภาษณ์เท่ากัน
เราตั้งไว้ที่ตัวเข้ม เดี๋ยวตัวอ่อนอาจจะตั้งแยกก็ได้ ปกติคั่วกลางหรือคั่วเข้มขายดีกันครับ
ถ้าโน่ขายคั่วกลางดีกว่า
อ่า
น่าแต่ลูกค้าจะเลือกอะไร
ทำเร็วนะเนี่ยนาทีครึ่ง เรียบร้อยขอบคุณครับ นี่ได้แล้วขอบคุณครับ เก่งมากเลยชึบชับชึบชับ <laughs>